ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์จิตอาสา มีวินัยอยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับ มีคุณภาพตามมาตรฐาน ก้าวทันเทคโนโลยี สร้างคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีฟ้าและสีแดง หมายถึงความสามัคคี โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่หมู่สาม ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย บนเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่เศษ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวน ยี่สิบสาม คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน โดยมีนายนัฐพล กลมกล่อม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ ได้ดำเนินงานพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมนักเรียนตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ให้มีจิตสำนึกที่ดี มีพฤติกรรมพื้นฐานด้านคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดมาตรฐานของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สามดาว แต่ละด้านดังนี้ ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ ได้จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน โดยตระหนักถึงบริบททั่วไป และให้ความสำคัญกับบรรยากาศภายในโรงเรียน ต้องมีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ปลอดอบายมุข เพื่อที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆ ตามศักยภาพของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน อาทิ อาคารห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้พร้อมสมบูรณ์ เอื้อประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้มากที่สุด มีมาตรการเฝ้าระวัง และรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่จัดให้มีการประชุมเพื่อวางแผนดำเนินงานโครงการกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่องโดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรมแผนปฏิบัติการประจำปีจัดให้มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนเพื่อเน้นการจัดกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนได้มีโอกาสพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมที่พึงประสงค์รวมทั้งค่านิยมของคนไทย สิบสอง ประการโดยใช้หลักธรรมคำสอนของศาสนาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและเป็นโครงการที่ตอบสนองมาตรการการประกันคุณภาพผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพท.ทำให้นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของการทำความดีประพฤติดีเป็นที่ยอมรับของสังคมก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีมีความหวังและกำลังใจในการดำรงตนในฐานะนักเรียนที่มีคุณภาพและเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่มีการสำรวจปัญหาศึกษาสาเหตุและระดมความคิดเห็นจากกลุ่มบุคคลหลายฝ่ายโดยเฉพาะนักเรียนทุกระดับชั้นเพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนและพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหารครูนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษาได้มีการจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเพื่อให้บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้านจึงจะสอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือจิตอาสามีวินัยอยู่อย่างพอเพียงส่งเสริมให้ทุกชั้นเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเพียงเราพอเพียงเพื่อส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิตที่มีวินัยอยู่อย่างพอเพียงรู้จักการออมและประหยัดการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่จัดให้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารในทุกสถานการณ์กิจกรรมทั้งรูปแบบแผ่นภาพวารสารหนังสือและสื่อสังคมออนไลน์เช่นช่องทาง Facebook Fanpage โรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่จัดให้มีกิจกรรม พี แอล ซี การสร้างเสริมเครือข่ายภายในโรงเรียนระหว่างโรงเรียนกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและองค์กรทางศาสนาโรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานจากหน่วยงานภาครัฐได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติผ่านการประเมินรับรองคุณภาพและยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทสองดาวด้านผู้บริหารนายณัฐพลกลมกล่อมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพทโดยขับเคลื่อนการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมคิดวิเคราะห์ใช้กระบวนการคุ้งยางใหญ่โมเดลขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ร่วมกันสะท้อนผลการดำเนินงาน มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพทและการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรมตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพท ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งครู บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียนและชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จนได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลครุชนคนคุณธรรม ระดับดีมาก รางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการศึกษาประถมวัย ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ตามรอยพระจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเงิน รางวัลเสมา ปปส ประเภท ผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท สถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับดีมาก อันดับหนึ่ง ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยการเชื่อมโยงเนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมถึงการปฏิบัติจริงผ่านสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม และเสริมทักษะในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานเป็นกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริงผ่านโครงการ กิจกรรมของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการวัดและประเมินผลกิจกรรม และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีการสร้างเครือข่ายของครูภายในโรงเรียน ครูโรงเรียนอื่นๆ และครูกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากร และให้ความรู้ด้านคุณธรรม เสริมสร้างจริยธรรมได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น รางวัลครูดี ไม่มีอบายมุขประเภทครู ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และกรอบแนวคิดตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพท นักเรียนมีการพัฒนาตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่มุ่งเน้นการมีจิตอาสา มีวินัย และอยู่อย่างพอเพียง รวมถึงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักธรรมคำสอนของศาสนามาเป็นแนวคิดในการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน การทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา มีความเป็นระเบียบ จัดระบบการดำเนินชีวิตได้อย่างดีมีการจัดทำโครงงานคุณธรรมห้องเรียนเพื่อสอดคล้องและตอบสนองกับคุณธรรมอัตลักษณ์ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐนักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษารางวัลคนดีสีคุ้งยางใหญ่โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้มอบรางวัลผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งหวังที่จะพัฒนานักเรียนนำพาโรงเรียนวัดคุ้งยางใหญ่ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อมทั้งแหล่งพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเสริมสร้างความรู้ทักษะความสามารถแก่นักเรียนบุคลากรและชุมชนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมเพื่อประเทศชาติต่อไป